เอาละครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเทนนิสจากช่อง Tennis_God Studio นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนฟาร์มนะครับ Tech Coin นะครับผม เงิน Dark นะครับตรงนี้นะครับ ให้ตันนะครับภายใน 10 นาทีนะ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าทำยังไงนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ
愛してるよ my love my love 腕の中で my love my love 夢の中でジャイバジャイバ。
โอเคนะครับ อย่างแรกนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้เงินตรงนี้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ ทำให้เงินหมดก่อนนะ จะได้ดูว่าเราสามารถฟาร์มให้ตันนะครับ ได้เร็วขนาดไหนนะครับผม เปิดไปให้มันหมดนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้เงินก็ใกล้หมดแล้ว เปิดได้ mythic ด้วยนะ ตอนนี้เหลือ 27B นะครับ เหลืออีก 18B ใกล้หมดแล้วนะครับผม น่าจะหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วนะครับผม ได้แค่นี้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะสอนนะครับผม วิธีฟาร์มนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับผม ไปหาสัตว์นะครับ พวกตัว Legendary ตัว Epic นะครับ ที่มัน damage เยอะๆหน่อยนะครับผม ก็ประมาณ 400B 200B 100B ก็ประมาณนี้นะครับผม ไปหามาเยอะๆ ไปขอคนอื่นมาก็ได้หรือไปสุ่มมานะครับผมให้ได้นะ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ต้องเก็บเงินนะครับ จนเปิดด่านสุดท้ายได้นะครับ เปิดด่านนี้นะครับผม Hacker Portal นะครับ เปิดด่านนี้ให้ได้นะ อย่างต่อไปนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ไปที่ด่านนี้นะครับผม ไปที่ด่านนี้ จากนั้นก็ มา Enchant ตรงนี้นะครับ ให้เป็นเทส5ทั้งหมดนะครับผม นี่นะครับ ให้เป็นทุกตัวเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ นี่นะครับ ของผมเป็นเทส5ทุกตัวแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับ ให้ใช้พวกตัวแมวยักษ์นะครับ หรือไม่มีก็เอาตัวพวกนี้แหละครับ เอาไปตีกล่องนะครับผม ตัวแมวยักษ์นะครับ damage มันจะเท่ากับตัวที่มากที่สุดเท่าที่เรามีนะครับ ซึ่งผมก็เอาตัว Mystic Rainbow มาใส่นะครับ เพราะผมยังไม่มีตัว Dark Matter นะครับผม โอเคนะครับ พอทำตามนี้เสร็จแล้วก็ไปที่ Hacker Portal นะครับ มาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ใส่ตัวอะไรให้พร้อมนะครับ ใส่นะครับผม ของผมแมวยักษ์2ตัว ที่เหลือก็เป็นเทค5นะครับ ใส่ให้หมดนะครับผม แนะนำนะครับ ถ้าจะทำเทค5นะครับ เอาตัวที่ damage แรงๆนะครับ พอจะได้ตีกล่องได้นะครับ มาของผมใส่ได้20ตัวนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวแมวยักษ์หายไปไหน1ตัว โอเคนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับทีมของผม จากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับผมเปิดบูธครับ เปิดบูธอะไรให้พร้อมนะครับแล้วก็ตีเลยครับ ถ้า damage แรงๆก็จะตีกล่องแตกได้ไวนะครับ กล่องนี้เลือดเหลือพันกว่าที ไม่เป็นไร ดูนะครับเมื่อกี้เลือดเหลือพันประมาณ 1,400 ทีนะครับ ดูซิว่าเราจะได้เยอะขนาดไหนนะครับดูเด้งครับแค่เด้งตรงนี้ก็ 3B แล้วนะครับ 4B นะครับผมเตรียมตัวนะครับกล่องใกล้แตกแล้ว แค่เด้งก็เยอะแล้วนะครับ เหลือ400ทีครับตอนนี้ ดูนะครับ ใกล้แตกแล้ว มา กล่องแตกนะครับ 1,400 ทีได้เท่าไหร่ ดูครับท่านผู้ชม แค่เลือดกล่องแค่ 1,400 ทีนะครับได้มาตั้ง 93B เลยนะ มา ขอดูประมาณกล่องนี้ กล่องนี้จะเลือด max ไหมกล่องนี้ก็ไม่ max เหรอ อันนี้นะครับ 3,500 ที max นะครับผม ดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับจากกล่องนี้นะครับผม มาแล้วครับตอนนี้กล่องใกล้แตกแล้วนะครับเหลือเลือดอยู่ที่400 ทีนะครับผมดูนะครับว่าจะเด้งเท่าไหร่นะครับผม มาใกล้แตกแล้วแตก ดูครับ ดูครับผม 91B นะครับเดี๋ยวลองกล่องนี้ให้อีกกล่องหนึ่งนะครับ ดูซิว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้เลือดกล่องอยู่ที่200กว่าทีนะครับ ถ้ารวมๆเด้งด้วยก็น่าจะได้เยอะนะครับผมไปดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ มาเด้งเข้ามาเด้งเข้ามา 102B นะครับผมรวมๆเด้งด้วยก็ประมาณสัก เกือบ 200B นะครับ ถือว่าได้เยอะมากนะครับท่านผู้ชมแต่สุ่มแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่า เราสามารถฟาร์ม max ได้เร็วขนาดไหนนะครับ อันนี้คือแบบตัวใส่ระดับผมนะใส่ได้20ตัว ดูซิว่าจะฟาร์มได้เร็วขนาดไหนนะครับอย่างแรกเดี๋ยวผมจะเปิดให้เงินหมดก่อนนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ใช้เงินจนหมดแล้วนะครับผม1 trillion นะครับ พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เงินผมก็ตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ1 trillion นะครับผม ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณไม่ถึง 10 นาทีนะครับ ใช้เวลาน้อยมากนะครับ แต่ถ้าอยากได้แมวยักษ์นะครับ คงต้องวนหลายรอบนะครับ เพราะต้องใช้เยอะนะครับผม กว่าจะสุ่มได้นะ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย